เตรียมตัวเดินทางครับ สวัสดีครับ วันอีกเป็นอีกวันหนึ่งที่ผม จะเดินทางไปตามหาหมอ พื้นบ้าน กับองค์ความรู้หลายๆอย่างที่ยังคงใช้ ได้ผลในปัจจุบัน วันนี้ผมจะเดินทางไปที่ป่าแห่งหนึ่ง ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งผมจะใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีประมาณหนึ่งชั่วโมง ครึ่ง ซึ่งป่าที่ผมจะไปนี้ เห็นทางชาวบ้านบอกว่าเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านมีชัยเพราะว่าเห็นเพื่อนบอกว่าพอมาถึงบ้านมีชัยแล้วก็ จะเห็นที่เขาขาย พาน บายศรี ที่อยู่ข้างทาง ซึ่ง พานบายศรีนี้คนจะแวะซื้อเอาไปที่คำชะโนด แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปคำชะโนดนะครับ แต่ ผมมาที่นี่เพื่อจะตามหาหมอพื้นบ้าน ซึ่งหมอพื้นบ้าน ที่เพื่อนบอกว่าจะนำทางผมไป ในป่าสมุนไพรที่บอกว่าเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่าจากแยกบ้านมีชัยตรงนี้ครับ ตรงป้ายบอกว่าจากแยกบ้านมีชัยแล้วบอกว่า ไปเจอป้อมตำรวจอยู่ด้านหน้า แล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกสิบกิโล แล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีกทีประมาณสี่กิโลก็จะถึงบ้าน เพื่อนที่นัดไว้ เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์ รถค่อนข้าง รถค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขากำลังจะเดินทางไป ที่คำชะโนดกัน เห็นไหมครับสอง ฝั่งซ้ายเนี่ย เขาจะขาย ขายอะไรนะบายศรี เพื่อไปไหว้ปู่ที่คำชะโนด ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นป้อมตำรวจเลยครับ เดี๋ยวขับน่าจะขับไปอีกนิดนึง ทางนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ละ นะป้อมตำรวจอยู่ทางนู้น เดี๋ยวผมไปทางนี้แหละ ทางนี้มันก็จะบอกว่าไปอำเภอสว่างแดนดิน สามจุดสาม กิโล บนถนนหลวงหมายเลข สองสองเจ็ดศูนย์ นะครับเดี๋ยว ผมจะปิดกล้องหน่อยนะครับเพราะว่ารถ ถนนค่อนข้างแคบ พอดีน้องจ๋าที่จะนำทางผมไปหาหมอพื้นบ้าน พอดีเขาไปส่ง บายศรีซึ่งเป็นบายศรีที่คน มาบูชาไป ที่คำชะโนด พอดีสวนทางกันแป๊บหนึ่งให้ผมรออยู่ที่นี่ ครับเดี๋ยวผมรออยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาจะไปส่งบายศรีอยู่ทางนู้นบ้านมีชัย
ร้านกาแฟด้วยนะ
อืมมีร้านกาแฟด้วย
เออ
อยากกินอยู่แต่ยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนไหม ไป
เรากินข้าวก่อนพี่
ไปที่ไหนตรงไปหรือเปล่า
ตรงตรงนู่น
เหรอ อันนี้ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวให้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> พอดีน้องก็ติดต่อไอ้เพื่อนที่จะร่วมเดินทางไปด้วยคนหนึ่งนะครับกับหมอพื้นบ้านเนาะ
ค่ะกำลังว่า
หมอพื้นบ้านคนหนึ่ง อันนี้ก็คือ น้องจ๋าเพื่อนไอ้เพื่อนเรียนครับเพื่อนน้องรุ่นน้องที่เรียนนะ คนหนึ่งที่อยู่อำเภอบ้านดุงเดี๋ยวเราก็จะไปดูการทำบายศรีที่บ้านน้องจ๋าด้วยนะครับว่าเผื่อใครสนใจอยากจะได้บายศรีที่ สวยงามสด จาก ผู้ผลิตโดยตรงก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวผมจะ พาไปดูที่บ้านน้องจ๋าว่า ให้น้องจ๋าช่วยอธิบายให้ฟังว่า บายศรีแต่ละอันมีความหมายว่ายังไงกับคนพื้นที่โดยตรงเลยครับ
ตรงรถที่จอดอะพี่
เลี้ยวเลี้ยวตรงไหน
ตรงรถจอดนู่น
บ้านติดถนนนี่นะ
อ่า
อ๋อ
เลี้ยวเข้าบ้านเลย
นี่ใช่ไหมบ้าน
ใช่แล้ว
อ่าเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่ที่บ้านอะไรนะนี่
โนนชัยศิลป์ตำบลดงเย็นค่ะ
โนน โนนชัยศิลป์ตำบล
ดงเย็น
ตำบล ตำบลดงเย็นเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ลืมไปเอ้าโหลืมไปว่าทำใหม่
ครับ
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเค
แว้ ร้านสามเสร็จมาแล้ว
ครับเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่บ้านโนนศิลป์
ถ้ารถก่อนแล้วแป๊บ
ครับ
อ๋อไปว่าอันโอ้ยสั้นเลยอัน
ครับ
ผู้ยกเลิกไปแล้วได้ล่ะวะจ้ะ
ไง เอา
ไอ้ผู้ศูนย์ปังปัง
เอาพี่ขยับรถไหม
เนี่ยเดี๋ยว
อ่าขยับรถ
ไปให้อัน
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านโนนชัยศิลป์นะครับตรงทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดป่าบ้านโนนชัยศิลป์ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูกับบายศรีนะครับ บายศรีถึงทางนี้เออจ๋า
ฮะ
เดี๋ยวจ๋ามาอธิบายนี่หน่อย เดี๋ยวถ่ายลงนั่นให้
คือ
มันมีแตกต่างกันยังไง อันนี้ทำเองเนาะ
ค่ะทำเอง
ทำเองทำในครอบครัว
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นเอ่อ
สี สีนี่มัน
แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหมอันนี้สี
ค่ะแล้วแต่
สีแดงสีชมพู
สีแดงแต่จะเน้นสีแดงซะมากกว่าสีแดงก็คือไหว้พ่อปู่แต่เป็นสีเขียวจะไหว้แม่ย่า
อืม คือปกติเนี่ยพ่อปู่จะชอบสีแดงหรือเปล่าอ๋อไอความหมายเนาะ
สีแดงค่ะ ความหมายคือ
แล้วสีชมพูล่ะ
เราตกแต่งสวยงามแต่ถ้าตามหลักแดงกับเขียว
หมายถึงว่า
เขียวจะเป็นแม่ย่า
เขียวคือคือในในพาน
ในพานพานพุ่มเดียวค่ะ
พานพุ่มเดียวนี้ใช่ไหม อันนี้เรียกว่าอะไรว่าเขาเรียกพานว่าอะไร
อันนี้คือเอ่อพานพญานาคขอพร
พญานาคขอพร
ค่ะอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นบารมีพ่อปู่ก็คือนาคเศียรเดียวจะเป็นบารมีพ่อปู่
เดี๋ยว นาคเสียนเดียว
นี่ค่ะมันจะเป็นคนละทรง
เดี๋ยวจ๋ายกขึ้นหน่อยยกขึ้นเลย อันนี้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นค่ะ
เสียนเสียนเดียวหมายถึงว่า แบบไหน
เนี่ย
คือตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคือปกติมีเจ็ดเสียนอยู่เนาะ
มัน ใช่ค่ะ ไม่อีกเจ็ดจะเป็นอีกแบบหนึ่งเก้าเศียรอีกเจ็ดเศียร
ขึ้นพูดยังไง เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าเสียนเดียว
อันนี้คือเศียรเดียวคือพญานาคเศียรเดียวก็คืออันนี้เป็นถ้าไปไหว้ก็จะเป็นบารมีพ่อปู่
อันนี้คือบารมีพ่อปู่
ค่ะเกี้ยวเงินเกี้ยวทองหมายพานเงินพานทอง
พานอ๋อตรงนี้เนาะ
ใช่
เวลาเราไอ้ จำหน่ายเนี่ย
คือส่วนมากจะเป็นเซตคู่ค่ะ
คู่เป็นคู่ใช่ไหม เป็นคู่คู่เท่าไหร่
คู่ละร้อยเก้าเก้า
คู่ละร้อยเก้าเก้าตัวนี้ก็คือพานนี่ก็เอาไปเลยเนาะ
ค่ะให้หมดเลย
ไปไปทั้งบันให้หมดเลย ตอนนี้ก็จะเป็นไอ้ใบตองใบตองจริงเนาะ
ใช่ ใบตองจริง
ใบใบตองอะไรเป็นของกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยตานี
เป็นกล้วยตานีค่ะ
อ๋อกล้วยตานีมันจะไม่ค่อยเหี่ยวเนาะ
ใช่
มันจะทน
อันนี้เป็นกล้วยตานี
อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรือง ดาวเรือง
อันนี้เป็น
อันนี้ก็คือบารมี
ค่ะบารมีพ่อปู่
ร้อยเก้าเก้าคู่ละร้อยเก้าเก้ามีไหมคนที่เขาซื้อแค่
คู่ละร้อยเก้าเก้า องค์เดียวก็เก้าสิบเก้า
องค์เดียวเก้าสิบเก้าเนาะ แล้วองค์ใหญ่ล่ะแบบนี้
ก็เหมือนกันค่ะคู่ร้อยเก้าเก้า
ที่แบบนี้ ร้อยเก้าเก้า
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียก
เป็นพญานาคขอพร
ขอพรแล้วที่ไหนเรียกทรัพย์
ก็ อันนั้นเปิดทรัพย์ค่ะ
เขาเปิดทรัพย์ใช่ไหมเปิดทรัพย์นี่
เปิดทรัพย์
จะเป็นเหมือนมีกลวยเนาะ
ค่ะเปิดทรัพย์จะมีกลวยแล้วก็จะมีขันห้าอีกแม่ย่าจะชอบขันห้าแต่อันนี้ไม่ได้ทำขึ้น
พันห้า อ๋ออันนี้ก็จะเฉพาะเป็น
ค่ะ
เป็นอะไรนะเปิดทรัพย์
เป็นเปิดทรัพย์
เปิดทรัพย์อันนี้ขายเป็นเดี่ยวเนาะ
เป็นคู่เหมือนกันค่ะเซตคู่
คู่เหมือนกัน อ๋อมีพัน
อันนี้ก็คู่ละสองห้าเก้าต่ำสุดอยู่ที่ร้อย
สองร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมอันนี้คือเราขายคือเราเราขาย ขายส่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ขายขายหน้าร้านขายส่งอีกราคาหนึ่ง
เหมือนอ๋อราคาที่เขาขายอยู่ที่
ใช่
ถนนหลวง
ถนนหลวง
ก็จะเป็นราคาแพงกว่านี้
แต่ถ้าขายจะแพงกว่านี้แต่ถ้าเราซื้อจากผู้ผลิตเอง
อ๋อ
เราก็จะได้ราคาถูก
ครับ อันนี้ที่นี่จ๋าผลิตเองเนาะกับครอบครัวก็คือจะได้ถูกกว่า
ใช่ค่ะ จะได้ถูกกว่า
แล้ว จ๋าช่วยบอกหน่อยบอกว่าตรงนี้คือหมู่บ้าน
เอ่อตรงนี้เป็นหมู่บ้านโนนชัยศิลป์นะคะ
นนชัยศิลป์เรามาจาก
เอ่อแยกดงเย็นก็ประมาณสี่กิโลค่ะ
แยกดงเย็นมาที่นี่สี่กิโลแล้วจากนี่ไป
คำชะโนดก็เก้ากิโล
คำชะโนด ครับคำชะโนดจะไปทางนู้นนะครับอีกเก้ากิโลเห็นน้องเขาบอกว่าทางนี้มันจะใกล้กว่าทางที่ไปบ้านดุงใช่ไหม
จะ ใช่ค่ะที่มารถไม่ติดด้วยฝั่ง
แล้วทางนู้นรถจะติด แต่ที่นี่รถไม่ติด
ใช่ค่ะ
มันจะมาจากทางสว่างเนาะพอมาถึงแยกดงเย็น
ค่ะ สว่างก็มาได้ทางอุดรก็มาทางหนองเม็ก
อืม มาทางนี้จากจากแยกตรงนั้นเข้ามาถึงหมู่บ้านนี้กี่กิโล
สี่
สี่กิโลแล้วจากนี้ไป
คำชะโนดเก้ากิโล
คำชะโนด อีกเก้ากิโล ก็พอดีเนาะแล้วก็คือถ้าใครเดินไอเดินทางผ่านมาทางนี้ก็ขอแนะนำให้มา แวะซื้ออุดหนุน ที่ร้านน้องจ๋านะครับราคา
จำหน่าย
จำหน่ายจากผู้ผลิต
บูชาที่ราคาถูกค่ะ
ครับ ราคาถูกครับแล้วก็ได้ของสดใหม่เพราะว่าไอ้ร้านนี้หาง่ายครับเพราะว่าขับรถผ่านมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับตรงทางเข้าวัด วัดป่าเนาะวัดป่าบ้านโนน
ค่ะ
โนนชัยศิลป์ ร้านนี้ถ้าเรามาจากทาง แยกดงเย็นเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ชะลอมาได้มีจะมีร้าน ขายไอ้
และพานบายศรีหรือ
พานบายสี บายสี
สั่งล่วงหน้าถ้าเราเสียนใหญ่ใช่
สั่งล่วงหน้าได้อ่ามีเบอร์ไหมฝากเบอร์ได้
ก็มีศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
อันนี้เป็นเบอร์พี่สมนึก จะเป็นหัวหน้าทีม
อ่า เบอร์เบอร์พี่สมนึก
ค่ะ
ครับอันนี้สั่งได้นะครับ
สั่งได้เก้าเสียนแล้วก็มีนาคีนาคาคือองค์คู่
ครับ เก้าเสียนองค์คู่นาคีนาคาใช่ไหมอันนี้อันนี้องค์ตัวอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้องค์ตัวอย่างค่ะ
ไหนขอดูชัดๆหน่อย
อันนี้จะเป็นนาคีนาคาค่ะ
อันนี้องค์ นาคีนาคาอันนี้ ชุดเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าเก้าเหมือน
อันนี้เก้าร้อยเก้าเก้านะครับอันนี้
อันนี้จะเป็นพ่อปู่กับแม่ย่าอยู่
อืมพ่อปู่กับแม่ย่า
ฐานเดียวกัน
ครับอันนี้เป็นงานฝีมือนะครับถือว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะ
งานฝีมือ
ถูกอยู่เพราะว่าฝีมือเพราะว่าเราทำเองก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกถูกกว่าข้างนอกเพราะเราทำเอง ค่ะ ถ้าเราก็จะสั่งได้ทั้งเก้าเสียนห้าเสียนเจ็ดเสียน
อ่า เก้าเสียน
ก็โทรมาก่อนประมาณก่อนเรามาวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ก่อนมาวันหนึ่งก็ทำให้เลยเนาะ
ก็ทำให้
อืมถ้าใครสนใจก็โทรติดต่อตามเบอร์ที่ให้เลยนะครับได้ของถูกสดใหม่แล้วก็
ใหม่
ได้บุญเยอะครับ
ได้บุญค่ะเราทำบุญด้วยกันเออทำด้วยใจที่นี่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าทำด้วยใจครับที่นี่ครับ ครับ
อ่าโอเคโอเคค่ะพี่
โอเคครับ ครับ อันอันนี้เป็น บายศรี
เก้าเศียร
สิบ เก้าเสียนเนาะ เก้าเสียนก็คือองค์องค์องค์
นี่สำหรับแก้บน
อันนี้สำหรับแก้บน
ใช่
แก้บนอันนี้ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ เก้าร้อยเก้าเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่สีแดงเพราะว่าเก้าเสียนก็ฝั่งฝั่งนี้ ที่เป็นเหมือนลูกพญานาคเนาะใช่ไหมฝั่งละสี่เอ่อบริวารฝั่งละสี่อันนี้ยังไม่ครบนะ
ค่ะ อันนี้ก็บริวาร ยังค่ะ
ใช่ฝั่งละสี่ฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สี่แล้วก็จะมีองค์ใหญ่
กระปอม
ค่ะ
อยู่ตรงกลาง
มันเห็นแต่หน้าหวาน
อันนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับสั่งทำได้นะครับ
เขาไปทางไหน คนละบาท
เบอร์ผมก็ให้ไว้ละ กับอะไรนะพี่อะไรนะ เบอร์เบอร์ที่จ่าให้
พี่เลิฟเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ นี่แหละครับคือ <laughs> คนคนที่ทำนะครับ
เจ้าของเบอร์
แล้วตรงตรงนี้ก็จะเป็นพวก
ดอกไม้อ่าที่ประดับเอาดอกไม้ใส่
ดอก อ๋อประดับดอกไม้ใส่ ก็ใช้เวลาทำอ่า พานหนึ่งประมาณ
หนึ่งวันโอ้ยสองวันค่ะต้องต้องต้องทำบริวาร
ประมาณ ประ อ๋อ ประมาณสองวันนะครับราคาก็ถือว่า
ถ้าประกอบก็ไม่นาน
ถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นงานฝีมือนี่ถือว่าราคาเนี่ยถูกอยู่นะครับสองวันเพราะว่าเป็นงานฝีมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้เป็น handmade ถ้าใครสนใจก็ อันนี้เป็น บายศรีสำหรับแก้บนใครมาบนอะไรไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ส่วน องค์เล็ก
นั่นคือ
สำหรับไปไปมาใหม่
คนที่มาใหม่ พอเราประสบผลสำเร็จที่เราขอพรเราค่อยเอาเก้าเสียน
ครับ
หรือมาเป็นทีมเราเอาเก้าเสียนไปไหว้เลยก็ได้
อืมหลายคนใช่ไหม
ค่ะ
เก้าเสียน
คนหลายคน
อันนี้สำหรับองค์เล็กก็ มาแวะอุดหนุนได้นะครับที่หมู่บ้านนนชัยศิลป์ ราคาก็เป็นราคาขายส่งของ ผู้ผลิตเองที่นี่รถ ก็ผ่านถนน ผ่านทางด้านหน้าพอดี
พูดไปฟังไป
เนี่ย ถือถืออันใหญ่ด้วยได้ไหม
ได้
อ่า
ไปด้านหน้าด้านหน้าไหมหรือว่าอยู่ด้านใน
อืม หยุดอยู่ด้านในก็ได้เหมือนเหมือนเป็นแม่ค้านะ
จะจับข้อจับขา
อ่า อ่า อ่าอ่า หนึ่งสอง อีกอีกภาพหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งสอง อ่าได้ขอบคุณมากครับ
บอแล้ว
ฮะ
ระวังแม่เด้อมาเด้อของแม่ป้าเด้อนี่ ไม่อยู่ทางไปเมื่อยสิพญานาคหรอก